สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนู แกงหมูสามชั้นใส่หยวกกล้วยเด้อค่ะ นี่ก็เป็นหมูสามชั้นที่ซอยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหยวกกล้วยหยวกกล้วยนี่ยายแววจะไอเอาตะเกียบหมุนเพื่อเอากากใยมันออกนะจ๊ะ เอาใยมันออก หมุนออกสี่ห้ารอบนะจ๊ะพี่น้อง แกงใส่วุ้นเส้นนะคะ น้ำพริกแกงยายแววก็จะเหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ มีพริก หอมแดง หอมขาว ข่า ตะไคร้ เอ่อ กะปินิดหน่อยแล้วก็เกลือจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นหอม หอมป้อมเนาะพี่น้อง ใบมะกรูดกับเอ่อผักแมงลักหรือว่าผักอีตูจ้ะ มาจ้า มาแกงหยวกกล้วยใส่หมูสามชั้นนำยายแวว พี่น้อง มาแกง แกงนำยายแวว เราจะใส่พริกแกงไปเลยนะจ๊ะ คั่วพริกแกงกับหมูพี่น้อง ใส่พริกแกงใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆนะคะ เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเดี๋ยวเราจะใส่คะนอด้วยปรุงเครื่องไปเลย <coughs> ใส่ผงชูรสจ้ะ คั่วเอาจน ทุกอย่างเข้าเครื่องนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แล้วคั่วหมูกับเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะพี่น้อง เติมน้ำ ก็รอเดือดจ้ะ รอน้ำเดือด รอหมูนุ่มก่อนนะคะ จ้า หมูยายแววนุ่มได้ที่แล้วจ้ะ แกง หยวกกล้วยนำกันไหม โอ้ย พี่น้องคะ หมูยายแววเริ่มนุ่มแล้วนะจ้า ขั้นตอนต่อไปยายแววก็จะใส่หยวกกล้วยเลยค่ะ น้ำเดือดๆพี่น้อง จั่วขาวจั่วเลย รอน้ำเดือด รอหยวกสุกก่อนจ้ะ อันหยวกกล้วยยายแววสุกแล้วยายแววจะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยจ้ะ ใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ มักน้อยมักหลายก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง ยายแววชอบหยวกกล้วยยายแววจะใส่หยวกหลายแน่ รอให้วุ้นเส้นใสกันนะจ๊ะ สีเขาจะใสสวย น่ากินเนาะพี่น้อง วุ้นเส้นได้ที่แล้วก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูด ใส่ผักอีตูพี่น้อง รับรองอร่อยค่ะ ใส่ผักอีตูสุดท้ายยายแววปิดแก๊สแล้วจ้ะ ปิดแก๊สแล้วยายแววจะใส่ ต้นหอมหอมป้อมพี่น้อง ต้นหอมหอมป้อมหรือว่าผักชี ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักชีโรยหน้าค่ะ งานนี้รับรองอร่อย สดโกโก้รสพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหยวกกล้วยครั้งแรกของช่องยายแววด้วยค่ะ